ฮัลโหล สวัสดีค่ะ อยู่กับช่องกินกินทานทานนะคะ วันนี้เราจะมาหา challenge เล่นออนไลน์กับเพื่อนกันดีกว่านะคะ เป็น challenge ง่ายๆ ที่มีความตื่นเต้นแฝงอยู่ คือ challenge อะไร คือ challenge 100 บาททำอะไรกินได้บ้าง ก็คือเป็น challenge ที่เราคิดว่ามันสร้างสรรค์ที่สุดแล้วนี้ค่ะในช่วงโควิดนี้ แต่ถ้าสมมติเป็นแค่ 100 บาททำอะไรกินได้บ้าง มันก็จะดูธรรมดาไปใช่ไหมมันก็จะไม่ดูไม่ใช่กลุ่ม Power Ranger ของพวกเราใช่ไหมทุกคน เราก็เลยหาสิ่งที่คิดว่ามันน่าตื่นเต้นที่สุดนะคะ สอดแทรกเข้าไปด้วยนะคะ จะเป็นอะไร เราจะไปดูกันเลยจ้า
โดยเริ่มแรกนะคะ เราจะกำหนดวัตถุดิบหลักให้เพื่อนคนแรกว่าจะได้อะไรไปทำเป็นอาหาร และเพื่อนคนแรกก็จะกำหนดวัตถุดิบหลักต่อให้คนที่ 2 คนที่ 3 แบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ และจะมีงบให้คนละ 100 บาทเท่านั้นนะคะ แต่ ถ้าง่ายๆแบบนี้ก็จะไม่ใช่กลุ่ม Power Ranger ของเราถูกไหมอ่ะ เราก็เลยใส่บทลงโทษลงไปเล็กๆน้อยๆให้เพื่อมีความตื่นเต้นในการที่จะทำอาหาร นั่นก็คือหากถ้าใครแพ้นะคะ จะต้องโดนลงโทษด้วยการกินวาซาบิ1ช้อน แต่ถ้าหากใครชนะล่ะ ก็ชนะไปเลยสิคะ เป็นความภาคภูมิใจของตัวเองว่าเราอ่ะไม่โดนลงโทษ โอเค มันจะนอกเรื่องกันไปแล้ว งั้นเราไปดูเพื่อนๆกันเลยดีกว่าค่ะว่าเพื่อนๆทำเมนูอะไรกันบ้าง
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ ก็ได้โจทย์มานะคะ ได้โจทย์มาจากเพื่อนแพรนะคะ แพรได้ส่งโจทย์มาให้ติวเนี่ยก็คือเนื้อสัตว์นะคะ วันนี้นะคะก็เลยคิดอยู่เนื้อสัตว์จะทำอะไรให้มันเก๋ดีนะคะ ก็วันนี้นะคะก็เลยจะทำเป็นเกี๊ยวหมู นั่นเองนะคะ ไปดูวิธีการทำเลยค่ะ ไปกัน
ไปแล้วนะคะ ต่อไปนะคะเราก็จะตามด้วยแครอทสับค่ะ แครอทสับเสร็จแล้วนะคะเราก็จะปรุงรสกันค่ะ น้ำมันหอย1ช้อนโต๊ะค่ะ ซอสปรุงรสฝาเขียว1ช้อนค่ะ ผงปรุงรสวิเศษค่ะ ขั้นตอนต่อไปนะคะก็คลุกให้เข้ากันเลยค่ะ พอเนื้อหมูเริ่มเข้ากันแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปเราไปเตรียมแผ่นเกี๊ยวกันค่ะ นำแผ่นเกี๊ยวที่เราเตรียมมานะคะใส่หมูลงไปในแผ่นเกี๊ยวเลยค่ะ แล้วก็พับตามรูปแบบที่เราอยากทำค่ะ ตอนนี้นะคะเกี๊ยวเราก็ทำเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อไปนะคะขั้นตอนต่อไปนะคะเอาไปทอดนะคะ ที่ไฟอ่อนนั่นเองนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันตอนลงกระทะเลยค่ะ ขั้นตอนต่อไปนะคะเราก็ตั้งน้ำมันที่ไฟเบานะคะ แล้วก็เตรียมตัวเอาเกี๊ยวลงทอดเลยค่ะ ถึงเวลาที่เราต้องเอาเกี๊ยวลงแล้วนะคะเอาเกี๊ยวลงไปได้เลยค่ะรอจนกว่าหมูข้างในจะสุกแล้วก็เหลืองกรอบนั่นเองนะคะคือตอนนี้เกี๊ยวน่าทานมากนะคะทุกคนรอทานได้เลยค่ะ เกี๊ยวของเราก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปชิมกันค่ะ
งบแค่ 90 บาทนะคะ เดี๋ยวไปดูกันดีกว่าว่าใครจะแพ้ในรอบนี้ แต่ถ้าเป็นนี่ ไม่อยากจะพูดถึงบทลงโทษเลยอะ วัตถุดิบที่จะส่งให้นะคะ ก็คือไส้กรอกนะคะ ส่งให้กับพลอยค่ะ
สวัสดีค่ะทุกคนพลอยนะคะ ก็ได้วัตถุดิบหลักก็คือไส้กรอกนั่นเองทุกคนก็คือพลอยซื้อมาชิ้นเดียวเพราะอะไรเพราะว่ามันถูกเอาชิ้นเดียวพอนะคะแล้วคือวันนี้พลอยจะมาทำเมนูมาม่าผัดไส้กรอกนั่นเองทุกคนก็คือพลอยเลือกมาม่านี่เลย2ห่อนะคะ เป็นมาม่าหอยลายผัดฉ่านะคะ เพราะว่ารสนี้เนี่ยพลอยชอบกินมากนะคะ ก็เดี๋ยวจะไปลองทำกันเลยค่ะไปดูกันเลย
แรกนะจ๊ะก็ต้องมาม่าก่อนเนาะก็คือต้องรอน้ำเดือดนะคะแล้วก็ใส่เส้นลงไปนะคะรอน้ำเดือดก่อน นี่เลยทุกคนพอเส้นมันเริ่มเปื่อยดีแล้วเนี่ยก็ประมาณนี้นะก็เอาไปกรองน้ำออกได้เลยจ้า แบบนี้นะจ๊ะเสร็จแล้วก็เอาไปปรุงเครื่องปรุงได้เลยจ้านี่เลยเสร็จแล้วก็เอามาใส่ถ้วยได้เลยจ้าแล้วก็ปรุงเครื่องปรุง ทุกคนลองกินกันได้นะมันอร่อยมากฉันชอบมาก แล้วก็คนให้เข้ากันเลยจ้า นี่เลยแค่นี้ก็พอแล้วนะจ๊ะแล้วก็เอาไส้กรอกเนี่ยที่ตั้งรอจนแห้งแล้วนะจ๊ะแล้วก็ใส่ลงไปเลยนี่นะจ้าเสร็จแล้วจ้าก็คือหน้าตาอาจจะดูเละเทะไปหน่อยแต่อร่อยมากจ้ะ
ก็เสร็จแล้วนะคะทุกคนผัดมาม่าหอยลายผัดฉ่าไส้กรอกของพลอยนะคะ ก็คือน่ากินไม่ไหวแล้วนะคะทุกคนถูกและดีนะคะ ลองไปทำตามกันได้นะคะทุกคน
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ เราจะพาไปทำอาหารกันค่ะทุกคน เราได้รับวัตถุดิบมาจากน้องพลอยค่ะ ก็คือปลากระป๋อง แล้ววันนี้เราจะมารังสรรค์เมนูปลากระป๋องด้วยงบ 100 บาทค่ะ และเมนูของเรานะคะก็คือยำมาม่าปลากระป๋องค่ะ ไปดูกันนะคะว่ามันอร่อยสักแค่ไหน ไปดูวัตถุดิบกันนะคะ นี่นะคะวัตถุดิบของเราก็มีเท่านี้มาม่าปลากระป๋องแล้วก็ใบมะกรูดเครื่องต้มยำก็จะเอารสของมาม่าเนี่ยค่ะ เป็นเครื่องต้มยำเครื่องปรุง ส่วนมะนาวก็คือโดนขโมยไปแล้วค่ะ ไปดูวิธีการทำกันค่ะ
ขั้นตอนที่หนึ่งนะคะ ก็เอาน้ำสะอาดเทลงไปค่ะ น้ำอุ่นหรือว่าน้ำสะอาดก็ได้นะคะ พอน้ำเดือดนะคะ ก็เทปลากระป๋องลงไปค่ะ โอ้ระวังกระเด็นนะคะทุกคน พอเดือดอีกสักพักนะคะ แล้วก็เทเครื่องปรุงมาม่าลงไปค่ะ นี่ค่ะเทลงไปให้หมด หลังจากนั้นก็คนเล็กน้อยนะคะ รอให้มันเดือดก่อนไฟปานกลางค่ะทุกคน เสร็จแล้วก็รอสักพักนึงนะคะ ก็โรยใบมะกรูดค่ะ แล้วก็ลองชิมดูนะคะ ว่ามันอร่อยหรือเปล่า แต่ว่าส่วนตัวเราแล้วมันอร่อยมาก นี่ค่ะ ลองชิมดูนะคะ ถ้าใครไม่ชอบก็เติมสามารถเติมเครื่องปรุงได้ค่ะ เสร็จแล้วเราก็ต้มเส้นมาม่านะคะ เพื่อที่จะมากินกับ แล้วก็เทอันนี้ลงไปค่ะโหยน่ากินมากเลยทุกคน นี่ค่ะ
เสร็จแล้วค่ะทุกคนดูค่ะว่าน่ากินแค่ไหน ค่ะตอนนี้ก็เสร็จแล้วเมนูยำต้มยำมาม่าใส่ปลากระป๋อง ต้มยำปลากระป๋องใส่มาม่าทุกคน แล้วก็ไปดูคนต่อไปนะคะ ว่าท้องฟ้าจะทำเมนูอะไร ไปดูเมนูของท้องฟ้าค่ะ
大家好สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้นะคะดิฉันได้รับภารกิจค่ะ ให้ทำอาหารเกี่ยวกับเฟินซือหรือในภาษาไทยที่เรียกว่า วุ้นเส้นนั่นเองค่ะ ถ้าอยากรู้แล้วว่าดิฉันจะรังสรรค์เมนูอะไรเกี่ยวกับวุ้นเส้น ไปดูกันเลย
เป็นวัตถุดิบที่เราจะไปทำยำวุ้นเส้นค่ะ นี่นะคะวัตถุดิบหลักของเราก็คือเฟินสือหรือที่เราเรียกว่าวุ้นเส้นค่ะ ไปดูกันเลยนะคะ นี่ค่ะก็คือวัตถุดิบนะคะ ที่เราไปจัดการเตรียมการมาแล้วเรียบร้อยพร้อมลงมือทำยำวุ้นเส้นได้แล้วค่ะ อย่างแรกนะคะพริกขี้หนูนะคะนี่ค่ะใส่ลงไปค่ะ แล้วก็อย่างที่สองนะคะที่เราต้องใส่ด้วยเหมือนกันก็คือนี่ค่ะน้ำตาลปี๊บแค่นี้พอนะคะทุกคนแซ่บ แล้วอย่างต่อไปนะคะก็คือจะใส่น้ำปลาค่ะทุกคน นี่ค่ะใส่น้ำปลานะคะ หนึ่งช้อนค่ะจากนั้นนะคะเราก็จะคลุกเคล้าให้เข้ากันค่ะ แล้วก็เอาน้ำต้มสุกนะคะจากหมูตรงนี้นะแค่นี้พอค่ะให้มันแบบละลายค่ะทุกคน อันนี้ก็คือคลุกเคล้าให้น้ำตาลปี๊บนะคะละลายค่ะ เสร็จแล้วนะคะก็จะบีบมะนาวใส่ลงไปนี่นะคะ ดีใจนะคะ แล้วก็ถ้าใครชอบเปรี้ยวเนี่ยก็คือใส่ไปเลยลูกหนึ่งค่ะนี่ก็คือที่หนึ่งนะคะ นี่ค่ะก็จะเข้ากัน แล้วเราก็จะตัดหมูใส่นะคะทุกคน ก็คือมีกุ้งแห้งด้วยนะคะ นี่ค่ะ เสร็จแล้วเราก็ใส่ผักนะคะนี่ค่ะทั้งหมดใส่ไปเลยโคนี่ค่ะ นะคะก็คลุกเสร็จแล้วนะคะก็คือถึงตัวเอกของเรานะคะคือเปิ้ลสื่อวุ้นเส้นค่ะก็คือใส่ไปบอมใส่ไปเลยค่ะแล้วก็คลุกมาดี แบบนี้เลย ทำแบบง่ายๆแบบประหยัดค่ะทุกคนนี่ค่ะคือเสร็จ
แล้วนี่นะคะทุกคนเราก็จะมาชิมยำวุ้นเส้นของเรานะคะ ว่ามันจะลามก่อเนอะ นี่ค่ะ อ๋อ มันเผ็ดมันแซ่บค่ะทุกคนต้องไปลองทำกินกันนะคะ นี่ก็ เสร็จแล้วนะคะทุกคนแล้วก็จะขอท้าต่อนะคะท้าไปที่ นายเพชรบริตมาหานะคะด้วยกัน ให้ทำเมนูเกี่ยวกับไข่ค่ะอยากจะรู้ว่านางจะทำได้หรือเปล่านะต้องไปดูนางนะคะบ๊ายบายค่ะ เสียเสีย
วันนี้นะคะดิฉันได้รับ challenge ค่ะ ได้รับคำท้านะคะว่าทำอะไรก็ได้นะคะกับไข่นะคะทำเมนูอะไรได้จากไข่เดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่านะคะว่าดิฉันนะคะมารังสรรค์เมนูอะไรกัน โอเคค่ะเดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนแรกกันดีกว่านะคะเดี๋ยวดิฉันนะคะจะเอาไข่ค่ะ ไข่นะคะ เอาไข่สองใบนี้นะคะ ไปทอดนะคะโอเคค่ะเดี๋ยวไปทอดกันเลยดีกว่านะคะ เวิร์บจุ๊บปั๊บโอ้ยทอดแล้วนะคะโอ้ my god หน้าตา คือไฟมันอาจจะมืดนะที่จริงมันไม่ได้ดำนะมันเหลืองนะคะท่านผู้ชมค่ะการตำพริกกระเทียมค่ะ นี่ค่ะ บ้านดิฉันมีด้วยค่ะครกกับมันนี่เด้อใส่เข้าไปโหลด คนอีสานนะคะ แล้วแต่ความชอบเนาะเดี๋ยวฉันจะใส่พริกไปก่อน คือใครชอบเผ็ดมากก็คือใส่เยอะนะคะหรือว่าใครชอบกินกระเทียมเยอะก็ใส่ไปเลยดิฉันก็จะใส่แบบเผ็ดมากๆเพราะดิฉันคนแซ่บนะคะชอบกินอะไรแซ่บๆใส่ไปเลยค่ะดิฉันจะเป็นคนที่ชอบกินไม่ชอบกินกระเทียมเท่าไหร่ดิฉันจะใส่แค่3 เม็ด3 เม็ดแค่นั้นพอนะเพราะเราทำไม่เยอะเนาะเราทำกินแค่คนเดียวเนาะแล้วก็ตำไปเลยดีกว่าค่ะแล้วค่ะ เสร็จแล้วค่ะจากการตำนะคะ คือเป็นตำแบบรวดเร็ว fast fast นะคะ โอเคค่ะ สีสวยเลยเนาะ ต่อไปค่ะ จะเป็นการหั่นหัวหอมนะคะกับมะเขือเทศนะคะแต่ว่าเราต้องล้างให้สะอาดก่อนเนาะเราต้องเอาไปล้างก่อนนะคะวิปปิ้วน่านหั่นแล้วค่ะ หั่นแล้วนะคะ หั่นเสร็จแล้วงงมากเลยนะคะ ใช้มีดอีนี่นะคะหั่นฟุบฟับฟุบฟับนะคะ ทุกอย่างเป็นการทำรวดเร็วหมดเลยนะคะ เป็นการหั่นทิปไม่ใช่ค่ะหั่นจริงๆนะเดี๋ยวเขาหักคะแนนดิฉันฉันหั่นจริงๆค่ะฉันหั่นเอาไว้แล้วเนาะโอเคค่ะขั้นตอนต่อไปนะคะ จะเป็นการยำค่ะคุณผู้ชมค่ะอ่ะอย่างแรกนะคะดิฉันนะคะจะ เอาพริกนะคะกับกระเทียมที่เรานะคะตำเอาไว้นะคะ ลงไปโอเค ใส่ลงไปนะคะ ต่อด้วยค่ะ ต่อด้วยน้ำปลาค่ะ น้ำปลานะคะ1ช้อนค่ะ1ช้อนเขาเรียกว่าช้อนอะไรช้อนโต๊ะ เดี๋ยว1ช้อนชานี่แหละนะ ฉันจะใส่แค่ ใส่2ช้อนค่ะ2ช้อนชาเนาะ คือมันจะได้เยอะหน่อยเนาะน้ำ คืออันนี้คือเป็นเรียวเลยเนาะคือกี่อันก็ไม่รู้เนาะใส่ตามไม่นี่เนาะ นี่ก็คือน้ำมะนาวที่เราเตรียมไว้นะคะ ที่เราคั้นไว้แล้ว ใส่ลงไปค่ะ2ช้อนไม่ต้องใส่เยอะเนาะมันเปรี้ยวนี่เราลดแล้ว ต่อไปน้ำตาลค่ะ โอเคค่ะน้ำตาลที่จะใส่ไม่เยอะนะคะใส่แค่นี้พอเนาะไม่ต้องเยอะหรอกหวานไปเพราะเราไม่เน้นหวานเนาะนี่เป็นคนไม่ชอบหวานอยู่แล้ว คือใครจะใช้น้ำตาลทรายน้ำตาลปี๊บก็ได้น้ำตาลปี๊บนะจะได้กลิ่นจะอร่อยกว่านี้นะส่วนตัวนะแต่ว่าบ้านดิฉันมีน้ำตาลทรายต่อไปค่ะ ใส่ผงวิเศษเห็นนะไม่ต้องใส่เยอะหรอก อย่าใส่เยอะนะผงวิเศษอ่ะเดี๋ยวแบบผมร่วงหมดนะคะเหมือนทำคีโมเลย โอเค number one นะคะโอเคค่ะคนให้เข้ากันค่ะ โอเคค่ะต่อไปนะคะใส่หัวหอมที่เราเตรียมไว้กับมะเขือเทศนะคะที่เราหั่นกันไว้แล้วเนี่ยใส่ลงไปค่ะโอเคเลิศ นะคะใส่ไข่ดาวค่ะที่เราหั่นไว้แล้วเหมือนกันนะคะหั่นตอนไหนไม่รู้แต่หั่นแล้วนะคะต้องหั่นนะคะใช้มือนะเพราะว่าเรากินคนเดียวแล้วเราก็ล้างสะอาดแล้วถูกหลักอนามัยแล้วเนาะใส่ลงไปค่ะ โอเคค่ะ แล้วก็ใส่ ใบตั้งโอนะคะ ตั้งโอนะคะลงไปค่ะ โอเค โอเคใส่แค่นี้พอโอ๊ยใบใหญ่มากเลยอะแม่ แล้วก็ยำค่ะยำยำยำละมายำยำยำโอ้ยน่ากินมากแม่ โอ้ยเฮีย เอาทิ้งค่ะอย่าเก็บขึ้นมานะคะตักใส่จานนะคะจานที่เราเตรียมมาไว้เนาะก้าวว้าวสุดน่ากินอยู่นะแม่เดี๋ยวเราไปชิมกันดีกว่าค่ะไปเลยเดี๋ยวเรามาชิมกันดีกว่าค่ะท่านผู้ชมค่ะรสชาติมันเป็นอย่างไร ว้าว น่ากินมากค่ะสีสันน่ะคุณผู้ชมคะดูสีสันสิ สวยนะ น่ากินด้วย ชิมก่อน เลือกชิ้นที่แบบมันน่ากินอ่ะ อร่อย อร่อยมาก คุณผู้ชมมันอร่อยมากดูสิ เฮ้ยไม่คิดว่ามันจะอร่อยขนาดนี้คือตัวเองทำอะเนาะรสชาติมันเปรี้ยวมันเค็มมันหวานมันตีกันไปหมดแล้วมันอร่อยมากมันแซ่บแล้วแบบด้วยงบที่น้อยมากๆเลยนะยิ่งแบบเหมาะกับยุคนี้เนาะยุคโควิดด้วยงบเพียง60 บาทเท่านั้นเองเฮ้ยคือแบบทำได้อร่อยขนาดนี้เลยเหรอตัวดิฉันน่ะคือสามารถไปเป็นลูกสะใภ้บ้านไหนได้บ้างอะมาเรียกมาเลยอยากเป็นสะใภ้ก็จบไปแล้วนะคะกับการ challenge นะคะทำอะไรได้บ้างนะคะกับไข่ ดิฉันนะคะก็ทำเมนูนี้เลยค่ะยำไข่ดาวถึงตาดิฉันบ้างค่ะดิฉันจะแก้แค้นนะคะดิฉันนะคะขอท้านางสาวสุภารัตน์นะคะทำอะไรก็ได้กับมาม่า แต่สำหรับวันนี้นะคะดิฉันนะคะขอตัวลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีตอนเที่ยงนะคะ <laughs> ตอนนี้ เที่ยงกว่าแล้ว เราจะมาทำอาหารกัน แต่ว่าวันนี้เราจะไม่ได้ทำอาหารธรรมดา เพราะว่าเราได้วัตถุดิบมาจากคุณเพชรติดมหานั่นเอง นั่นก็คือ อุ๊ยกับหัว เจ้าสิ่งนี้เราจะมาทำอาหารด้วย วัตถุดิบอันนี้กันนะคะ แล้วเราจะมาดูกันว่าเราจะทำอะไร ไปดูกันเลย โดยเมนูที่เราจะมาทำวันนี้ก็คือมาม่าซุปกิมจินั่นเองนะคะ มาดูวัตถุดิบกันก่อน วัตถุดิบมีไม่เยอะเลยก็คือ ต้องมีมาม่า1และ กิมจิ และไข่1ฟอง เพราะว่ากินคนเดียวก็1ฟองก็พอ ไข่อันนี้ทำการต้มมาแล้วนะคะ ทำการต้มมาแล้ว เพราะว่าจะได้ไม่เสียเวลาในการทำ โอเค ครบแล้ว เริ่มทำกันเลยดีกว่า หลังจากที่น้ำเดือดแล้วเราก็มาใส่เส้นนะคะ ใส่เส้นลงไป ง่ายมากเลยจริงๆเมนูนี้ไม่มีอะไรเลย เราจะใส่ เครื่องลงไปด้วยเลยก็ได้นะคะ เพื่อความรวดเร็ว จริงๆสามารถใส่ทุกอย่างลงไปพร้อมกันได้เลยนะ เราจะใส่กิมจิลงไปเลยก็ได้ ระหว่างที่เราใส่เครื่อง งั้นเราใส่ไปเลยแล้วกันเนาะ ตอนนี้คือหอมมาก หอมกิมจิมากๆ ระหว่างนี้ก็รอให้เส้นมันสุกก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาดูกัน ทุกคนดูสิมันน่ากินนะ ไม่ได้พูดเล่นนะนี่ น่ากินสุดๆอ่ะจริงๆเสร็จแล้ว เรามาตกแต่งดีกว่า เหลือขั้นตอนสุดท้ายก็คือตกแต่ง แล้วนะคะ อาหารของเรามาม่าซุปกิมจิของเรา เรามาสรุปราคากันดีกว่า ว่าใช้เงินไปเท่าไหร่กับเมนูนี้นะคะ อันดับแรกเจ้าสิ่งนี้มาม่าห่อละ 6 บาททุกคน 6 บาท แล้วก็ไข่ที่เราใส่ไปนะคะ 1 ฟอง ประมาณ 3 บาท ตีไปว่า 3 บาทอะแล้วก็กิมจิใช้ไปประมาณ 20 บาทสำหรับกิมจิ รวมแล้วราคาเมนูมื้อนี้ 29 บาทค่ะทุกคน ขอส่งต่อวัตถุดิบให้แพรวนะคะ แพรวได้วัตถุดิบนมไปนะคะ สู้ๆนะ บ๊ายบาย อันยอง
สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเราจะมาทำแพนเค้กกันแพนเค้กนมสด ซึ่งวัตถุดิบหลักของเราก็คือนม แต่ว่าเพราะว่าเราได้รับมาจากเพื่อนอีกทีนึงว่าเราต้องใช้วัตถุดิบหลักคือนม
ก่อนอื่นนะจ๊ะเราก็จะใส่แป้งเปอร์เปอร์ลงไปก่อนใดๆก็คือแกะไม่ได้จ้ะติดเล็บเล็บปลอมเนาะหักง่าย วุ่นวายเนาะชีวิตไม่ต้องทำอะไรแบบนี้ อะไรคืองานเรากินได้จ้ะจางก็จะเป็นแป้งเค้กแบบนี้นะจ๊ะเห็นไหมทุกคน โอเคเรากินคนเดียวเพราะฉะนั้นเราจะใส่แค่ครึ่งหนึ่ง ไม่จะแกะออกไหมก่อน ชีวิต อย่าทำนะจ๊ะการใช้มีดอันตรายนะจ๊ะทุกคนระวังด้วย จับผิดหรอ นะจ๊ะเราก็จะใส่ครึ่งหนึ่ง พอยังวะ เราไม่มีการตวงใดๆทั้งสิ้น โอเค เรียบร้อยนะจ๊ะแล้วเราวัตถุดิบหลักนมแต่เราไม่ใช่สปอนเซอร์ no spon โอ้ยทำไงอ่ะโอ้ยเล็บจะหักแม่อุ้ยหักอุ้ยตายละ ยังไงก่อน ก็คือ ถือมีดได้อันตรายมากค่ะใครเขาหั่นกันแบบนี้วะฉันเองจ้ะ
2,000 years later.
จะโดนมีดบาดจะไม่แปลกใจนะ นี่ก็ฉีกแค่นี้ตะหนึ่งพออุ๊ย จะตวงเหรอตวงไหม ไม่ต้องตวงก็
นะใช้ มือนั่นแหละ ไม่เยอะไปปะ เดี๋ยวค่อยใส่เพิ่มแล้วก็ไข่ไก่นะจ๊ะตอกจ้า น้องก็จะเป็นอย่างนี้ก็มาคนกันเลย อันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าแบบใส่นมน้อยได้ไหมหรือใส่แป้งน้อยได้ไหมถ้าใส่นมเยอะเกินไปก็ใส่แป้งเพิ่มเนาะ โอเคขอตัวไปคนก่อนจ้า
A few moments later.
แล้วหลังจากที่เราคนมาได้สักพักเนี่ยเราก็ทิ้งแป้งไว้15นาทีนะจ๊ะแล้วเดี๋ยวกลับมาลุยกันต่อ
2,000 years later.
และตอนนี้แพนเค้กก็เป็นเนื้อเดียวกันแล้วจ้าเดี๋ยวเราจะมาเริ่มทำกันเลยเนาะ ดูดินุ่มฟูมากน่ากินเวอร์แล้วเราก็จะทำการทาเนยลงไปนิดนึงเพื่อให้แบบ มันแบบมีความอลุ่มโจ๊ะอลุ่มโจ๊ะอ่าฮะแล้วก็อย่าให้เตาร้อนมากจ้ะมันไม่ดีจ้ะ เบาไฟนิดนึงรู้สึกว่าจะแรงไปนิดนึง อีเชี่ยนี่คือดับค่ะดับไปแล้ว
2,000 years later.
หลังจากที่ลงแป้งไปนะจ๊ะแล้วก็เราแพนเค้กอันนึงให้สุกก่อนโดยการดูจากเนี่ยมันจะบุ๋มๆเลยเห็นปะ แล้วก็เราดูมีเรื่องมาสารภาพเลยก็คือที่ทำมาเพิ่งรู้ว่านมที่ใช้อ่ะคือโยเกิร์ต นมโยเกิร์ต ไม่เป็นไรสิ่งใหม่อร่อยเชื่อกูว่ามันต้องอร่อยแน่นอนคนอยากเห็นตอนพลิกแต่ว่า แย่มากเลย ไม่แย่หรอกเนาะ แล้วเราก็จะนิด นึง โอ้ เฮ้ยสวยดูดีนะ ไม่แย่ให้ดูเนี่ยเรียกว่าดูดีอยู่นะจ๊ะดูดีอยู่ เฮ้ยถือว่าไม่แย่นะ แล้วก็เราดูว่าสุกไหมจ๊ะแค่นั้นเองไปดูกัน
A few moments later.
จ้าเสร็จแล้วจ้าก็ออกมาน่ากินอยู่นะทำไปเล่นไป รสชาติแพนเค้กก็คือเป็นแพนเค้กใส่นมเปรี้ยวที่อร่อยมากเฮ้ยอร่อยนะทำไปเล่นนึกว่ามันจะแย่แต่ก็ออกมาดีแล้วก็ อุปกรณ์ราคาก็จะเดี๋ยวจะขึ้นให้ตรงนี้นะจ๊ะแล้วก็ไปก่อนนะทุกคนบ๊ายบาย
ไปค่ะ เราไปดูผลแพ้ชนะกันดีกว่านะคะ ว่าใครจะโดนกินวาซาบิ1ช้อน ขึ้นสมองไปเลยจ้า
เกมการวัดผลคืออะไรล่ะ ก็ถ้าใครซื้อของมาถูกกว่าก็ชนะไปเลยจ้า แต่ถ้าใครซื้อของมาแพงสุดก็แพ้ลงโทษตัวเองไปเลยนะคะ
บทลงโทษก็ออกมาแล้วนะคะ แล้วคนลงโทษก็คือ บทลงโทษของเรานะคะ นั่นก็คือนี่เลยค่ะ นี่ของแท้กินแรงมาก นั่นคือวาซาบินะคะ1ช้อน ไม่น่าแพ้เลยอะโอเค 1 2 3อะไรอะ อะไรนะอะไรคะทุกคน
ว้าว เป็นไงบ้างบทลงโทษและ challenge นี้สนุกกันไหมคะ ก็เป็น challenge ที่แพรคิดว่ามันเหมาะสมสำหรับในการดูว่างๆในช่วงโควิดนี้นะคะ ช่องของเราก็ขอลาไปก่อนนะจ๊ะ บ๊ายบาย